ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ ช่อง Touring All Gen Easy Man by ภูกิจนะครับ อยู่กับผมครับภูกิจนะครับ CB 500X ลำพูนนะครับ ก็วันนี้ พาเข้าป่านะครับใกล้บ้าน นะครับดูว่าหลังจากฝนตกแล้ว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเส้นทางเดิมๆบ้างนะครับ ก็มาถึงจุดนี้ก็เป็น step ที่ เริ่มท้าทายแล้วครับตอนนี้ เป็นเนินที่ขึ้น เนินแรกนะครับ แล้วก็มีรากไม้ขวาง ต้องนั่งละหัวชนนะครับเกียร์หนึ่ง โอ้เชี่ยเนินยาวๆนะครับเริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นกิ่งไม้นะครับแป๊บหนึ่ง ต้องชนแล้วก็หักครับผม ต้อง follow รถนะครับมีแรงส่ง แล้วก็ follow มันไป ว้าว ก็วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง การนั่งขี่และการยืนขี่นะครับ ข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับ สำหรับผมก็เอามา ปรับใช้แต่ละสถานการณ์นะครับ ทั้งยืนขี่นั่งขี่นะครับ นั่งขี่เนี่ยมัน save แรงนะครับ save แรงแล้วก็คุมรถได้ง่าย ถ้าเรานั่งถูกนะครับนั่งถูกตำแหน่งหมายความว่า เราจัด position หนีบหน้ารถหรือว่าหลังรถล้วนจะส่งผลต่อ การขับขี่ทั้งนั้นนะครับถ้าเรามี ทักษะในการ เคลื่อนย้ายร่างกายเนี่ย แต่ละช็อตที่เราไปเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนการยืนขี่ ก็จะทำให้ควบคุมรถได้ ดีครับ แล้วก็มองเห็นทางได้ไกลนะครับ ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยจะดี แล้วก็หนีบรถง่าย ควบคุมรถได้ง่าย เพิ่มโช้ค มาอีก2ตัวก็คือขาซ้ายและขาขวา นะครับ จะทำหน้าที่เหมือนโช้คในการ ยืดหยุ่นนะครับซับแรง ทำให้รถ ไม่ได้ส่งอาการมา หาร่างกายท่อนบนของเรานะครับ เยอะ ทำให้ไม่เหนื่อยในการขับขี่แบบ ที่ต้องใช้ทักษะในการยืนอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นนั่งเนี่ยก้นเราจะกระดอนละนะครับ แต่ถ้าเรายืนเนี่ย ดูทัศนวิสัยครับ จากมุมกล้อง ผมยืนลุกยืนปุ๊บจะเห็นไกลเลยทีนี้ เหมือนกันครับ มุมกล้องกับสายตาผมก็จะเหมือนกัน นะฮะอย่างเงี้ยฮะถ้าเวลานั่งอยู่เนี่ย ก้นเราจะรับขึ้นมาที่สันหลังนะครับ กระดูกสันหลังก็จะรับแรงทุกอย่างที่เบาะทำนะครับ ต่อตัวเรานะครับ แต่ถ้าเรายืนลงเนี่ย มันก็จะ ไม่ได้รับแรงตรงนั้นนะครับทำให้เรา ไม่ต้องเกร็งไม่ต้อง ร่างกายไม่ต้องช้ำนะครับ ในการยืน เป็นข้อดีข้อด้อยนะ ผมก็ยืนใส่เลยนะฮะ เป็นหินลอยนะครับตรงนี้ แต่ด้วย สภาพภูมิประเทศเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้กับการยืนตลอดนะครับ ก็ต้องสลับนั่งสลับยืนกันไป นะครับ ส่วนตัวผมถ้าตรงไหนที่มันยากๆก็จะยืนใส่นะครับแป๊บเดียว แล้วก็จะรีแลกซ์ด้วยการนั่งสลับกันไป ครับ เหนื่อยไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้องจอดก่อน ชนนะครับชนหัว โอ้ย โอ้ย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  โอเคได้นะครับ จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ครึ่งทางแล้วสำหรับผม ครึ่งทางแล้วตอนนี้ ตรงนี้แหละคือครึ่งทาง ต่อไปก็เป็น เนินตรงนั้นนะครับ ผมเข้ามา 17:21 น.ตอนนี้37 นาทีนะครับตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วถือว่าวันนี้เร็วนะครับ พูดถึงเรื่องยืนก็ยืนเลยนะครับ นะฮะ ป้องกันรถหงายหลังนะครับถ้าเรายืน เพราะถ้ามันเป็นองศาชันๆเนี่ย เราต้องถ่วงหน้า ไม่ให้รถหงายหลังนะครับถ้าเกิดคันเร่งแรงไปอะไรเงี้ยฮะ สังเกตนะครับมือผมสองข้าง ข้างขวา จะประคอง เบรกหน้านะครับ เลียในบางโอกาสที่เราจะสับลายหรือหักแฮนด์แล้วมันเร็วเกินไปนะครับ จะไม่ได้ใช้แบบบีบทีเดียวนะครับต้องเลียๆหน่อย นะ นี่อย่างรากไม้พวกเนี้ย ลงให้มันตรงๆฮะ ตรงไม่ได้ก็จำเป็นต้องคิดในใจครับว่า ตอนนี้ล้อหน้าเรา ลงเอียงอย่างนี้ เราต้องออกแรงตรงไหนไปชดเชยนะครับ คลัตช์นะครับ ในสภาวะที่ รถจะดับมันเบาเกินอย่างเงี้ยตึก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 เนี่ยผมก็ต้องเลียคลัตช์นะเห็นไหมใช้นิ้วเดียวครับเนี่ยเลียคลัตช์ เลียนิดๆนะครับไม่ใช่ว่าเลียในรอบ สภาวะที่เปิดคันเร่งแล้วก็ บื้ดแล้วก็กดคลัตช์อย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับคลัตช์จะไหม้นะครับ นะฮะ อันนี้คือเนินนะครับดูในกล้องมันจะไม่เห็นว่าเป็นเนิน นะฮะข้อเสียของการ มองใน วิดีโอในกล้องนะครับมันจะ แตกต่างกับ ของจริงหน่อยนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นเนินชันเลยล่ะ นะฮะผมจะค่อยๆเลียลงไปนะครับ นะฮะตรงนี้เป็น ถ้าเป็นรถต่ำๆนี่จะติดแล้วตรงเนี้ย นะฮะ ยืนลงไปนะครับ เราต้องช้าตั้งแต่บนเนินนะครับ ช้าตั้งแต่บนเนินนะครับ ช้าตั้งแต่บนเนิน โอเค นะฮะ เนี่ย ถ้ามันโค้งเนี้ยก็ต้องเอาขาลงมาประคองไว้นะครับเวลาเลี้ยวจุดเลี้ยวที่เป็นทางลงอ่ะ มันจะอันตรายหน่อยนะครับ นะ ลงไปเลย รู้สึกว่าตรงนี้นะครับเป็นทางลงนะตรงนี้ฮะแล้วก็โค้งหักศอกลงตรงโน้นนะครับ เนี่ยแล้วก็มีอุปสรรคอย่างเงี้ยเป็นขอนไม้เป็นกิ่งไม้โอ้ติดหัวผมเนี่ย เพื่อนๆจะยังไม่เห็นทางนะครับเพราะผมก้มเยอะเกิน นี่ฮะรถจะลงมาอย่างนี้เลย นี่ฮะ ตรงนี้แล้วก็โค้งด้วยนะครับ ก็ค่อยปล่อยเบรกลงไป ปล่อยมันลงไป แต่ตรงนี้น่าจะง่ายนะครับแต่มีกิ่งไม้อยู่ เราจะไปเบรกบนกิ่งไม้ โค้งลงนะครับสวยงาม โอเค ต่อไปก็ เป็น stage โอ้โห stage นี้ ต้องมาตรงนี้ก่อนครับแล้วก็เบี่ยง อย่าไปขึ้นรากไม้โดยตรงนะครับถอยก่อน อุ๊บ อุ๊บ นะฮะ โอ้ยขอนไม้เยอะแยะวันนี้ ดีนะครับมีเขามาฟัน ขอนไม้มาบ้างแล้วนะครับไม่งั้นนี่มาไม่ได้นะผมว่า ตรงนี้มีคนฟันไปแล้วนะครับ ยื่นนะครับตรงนี้อุ๊สอุ๊สอุ๊ส โอ้ข้างหน้านี่ เป็นทรายเลยนะครับ ผมก็จอดถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่ง มันเท่จริง ในสไตล์รถทัวริงเนี่ย ข้อดีของเขาคือเกียร์ครับ เกียร์เขาอะ range ของเกียร์เนี่ย มันค่อนข้างจะกว้างนะครับเพราะฉะนั้น แรงที่มันเหลือๆของ500เนี่ย เราแค่กระแทกคันเร่งนิดเดียวมันก็เกิดความ smooth แล้วนะครับ ถ้าเป็นรถเล็กๆที่เขากำลังน้อยๆเนี่ย เราลากแป๊บเดียวมันก็หมดละนะครับ มันก็จะไม่ได้ซับแรงตรงนั้นนะครับ สมมติถ้าผมใส่เกียร์2อย่างเงี้ย มันก็จะลด torque ทำให้เครื่องมันสั่นน้อยลง เครื่องสั่นน้อยลงทุกอย่าง ทำงานน้อยลงนะครับเราก็ขี่สบายขึ้นนะครับ โอ้ตรงนี้ยากเหมือนกันนะ โอเค ตรงนี้โดดดีฮะ ระวังหน่อย skill ขี่ขึ้นนี่ผมว่า จะง่ายกว่าขี่ลงนะครับขี่ลงนี่ ถือว่ายากครับ ยิ่งรถที่มีน้ำหนักอย่างนี้แล้วเนี่ย ต้องฝึกขี่ลงเยอะๆครับ เราจะได้ชิงจังหวะ ได้เปรียบ ของรถนะฮะเวลามัน follow ไปแล้วเนี่ย เราก็ฉวยโอกาสตรงนั้นน่ะ ให้มันผ่านอุปสรรคไปได้ก่อนนะครับโดยการ movement ร่างกายช่วยนะครับ แต่ถ้าเรางึกๆงักๆเนี่ย นาทีทองมันจะผ่านไป มันทำให้เราขี่ยากขึ้นนะครับ อันนี้ถึงอันแล้ว45 นาทีแล้วเนี่ย มันจะเหลือ stage ยากอีกสัก 2-3 ที่ครับ โอเคผมปิด คลิปตรงนี้ก่อน สวัสดีครับพี่ พี่ออกกับตังใดนะ อ๋อเอาไม่ตีมาเดี๋ยวออกผม